สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอโพนพิสัย วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปอะไร ตามฝรั่งฝั่งโขงไปดูเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปเลยจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตำลึง เบิ่งตำลึงพุ้นน่ะ จ้ะ ผักตำลึงฝรั่งนะจ๊ะ นี่ นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตำลึงของแท้เลยเด้อจ้านี่ ใบสิคือบ้านเฮาเลยจ้านี่ นี่ ใบเหมือนบ้านเราเลย มากับอาณาจักร วันนี้อาณาจักรครับผม นี่จ้ะอาณาจักร นี่จ้ะ ผักตำลึงของเฮา เห็นบ่ ยอดงามงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เต็มเลยพุ้นน่ะ นี่นี่ เบิ่งใบมันคักๆ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่นะจ๊ะ นี่ เป็นใบแบบนี้ นี่ ตำลึงบ้านเฮานั่นแหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ นี่ ใบเพิ่นก็จะประมาณจังซี่เลย เห็นบ่ นี่ นี่ แบบนี้จ้ะ แบบนี้ เบิ่งยอด แต่ยอดอ่อนๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งพุ้นน่ะ ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ยอดตำลึงยอดอวบๆ เลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เหลือเต็มเลยจ้ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ จะออกยอดเต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เห็นไหม อวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ อวบๆ โอ้ นี่จ้ะ ต้มจืดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่ทันเหมิด พู้นเพิ่นกะสิเต็มอยู่ข้างในนั่นจ้ะ เต็มอยู่ข้างในแม่นหมดเลยจ้ะนี่ หม่องนี้เป็นกลุ่มเลยจ้ะ หม่องนี้ นี่ หม่องนี้หลายจ้ะ เห็นบ่ จะไปซื้อของกับอาณาจักร พอดีย่างผ่านมาเห็นจ้ะ อยู่เทิงอันนั้นเขา มันสิเป็นอันรั้วน่ะจ้ะ เป็นรั้วแล้วก็เป็นอันนี้ขึ้นมา ผักตำลึงออกมาเต็มเลยจ้ะ มีฮอดหอยอยู่ข้างบนต้นไม้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งหอย หอยเห็นบ่ ยอดเพิ่นก็จะงามคักจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ บ่มีขี้หมา บ่มีหยังเด้อจ้ะ นี่อยู่สูงจ้ะ เห็นบ่ อยู่สูงคักจ้ะ ก็จะงาม เห็นบ่ เห็นบ่ ก็จะสวยงามเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตำลึงฝรั่งของแท้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เบิ่ง มันบ่หน่อยเด้จ้ะ พุ้นน่ะ หลายจ้ะ หลาย นี่ เห็นบ่ เต็มเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ เยอะมากจ้า หลายคักหลายแน่งามคักงามแน่จ้ะ บ่ หลบเขาข้างหลังมาทางนี้ มาจ้ะ งามคักงามแน่ บ่ จะเก็บไปอัน แกงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งเด็ดนี่เด็ดตรงนี้เด็ดยาวๆจังซี่ เด็ดจังซี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเด็ดยาวๆเลยเห็นบ่ เด็ดแบบนี้ นี่เด้อจ้า นี่ นี่ เขาเด็ดแบบนี้จ้ะ นี่ เขาเด็ดยาวๆเลยเด้อจ้านี่ แกงจืดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าไปแกงจืดนี่แบบนี้ นี่เห็นบ่ นี่จ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเก็บตำลึงฝรั่งด้วยกันจ้าเก็บไปแกงจืดนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ ผักตำลึงฝรั่งจ้าไปแกงจืดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ